สวัสดีครับ วันนี้ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ผมจะมาสอนโหลดแอปถ่ายหน้าจอ iPad หรือของ O iOS นะครับ ขั้นแรกเข้าไปใน Google หรือเน็ต แต่ผมเป็น Safari เขียนว่า e m o โฟ iOS กดก็เลย รอแป๊บเน็ตผมกากนะครับ เข้าไปแรกเลย รอแป๊บนะครับ เน็ตกากอืมเฮลดิว่าเออฝันนั่นแหละ กดอันนี้ครับ อันนี้ครับ อันด้านริม ริมนี่ครับ กดคำว่า get นะครับ กดสักสองทีครับ ให้แค่นี้ครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปกลัวอะไรทั้งนั้นผมติดตั้งแล้ว ผมลบไปแล้วนะครับ เพราะผมโหลดแอปโชว์มาแล้ว <coughs> ถ้าถ้าคุณจะโหลดคุณก็กดติดตั้งมาเลยครับ แล้วถ้าพอโหลดเสร็จแล้วมันจะบอกว่าเชื่อถือได้หรือไม่เชื่อถือคุณกดเชื่อถือนะครับ และอย่างนั้นคุณก็โหลดแอปโชว์นี่มาครับ โชว์ โชว์นะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ